สมโภชนักบุญเปโตรและเปาโลอัครสาวก มัทธิวบทที่ 16 ข้อที่ 13 ถึง 19 พระเยซูเจ้าเสด็จมาถึงเขตเมืองซีซาริยาแห่งฟิลิปและตรัสถามบรรดาศิษย์ว่า คนทั้งหลายกล่าวว่าบุตรแห่งมนุษย์เป็นใคร เขาทูลตอบว่าบ้างกล่าวว่าเป็นยอห์นผู้ทำพิธีล้าง บ้างกล่าวว่าเป็นประกาศกเอลียา บ้างกล่าวว่าเป็นประกาศกเยเรมีหรือประกาศกองค์ใดองค์หนึ่ง พระองค์ตรัสกับเขาว่า ท่านล่ะ คิดว่าเราเป็นใคร ซีโมนเปโตรทูลตอบว่า พระองค์คือพระคริสต์เจ้า พระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงชีวิต พระเยซูเจ้าตรัสตอบเขาว่า ซีโมน บุตรของยอห์น ท่านเป็นสุขเพราะไม่ใช่มนุษย์ที่เปิดเผยให้ท่านรู้ แต่พระบิดาเจ้าของเราผู้สถิตในสวรรค์ทรงเปิดเผย เราบอกท่านว่า ท่านคือศิลาและบนศิลานี้ เราจะตั้งพระศาสนาจักรของเรา ประตูนรกจะไม่มีวันชนะพระศาสนาจักรได้ เราจะมอบกุญแจอาณาจักรสวรรค์ให้ ทุกสิ่งที่ท่านจะผูกบนแผ่นดินนี้ จะผูกไว้ในสวรรค์ด้วย ทุกสิ่งที่ท่านจะแก้ในแผ่นดินนี้ ก็จะแก้ในสวรรค์ด้วย
รักไร้ขอบเขต เปโตรปฏิเสธพระเยซู3 ครั้ง แต่เขาก็ได้กลับคืนสู่พระองค์ กลับกลายเป็นศิลาที่มั่นคงและผู้นำกลุ่มคริสตชน เปาโลเคยเข่นฆ่าพระคริสตเจ้า แต่เขาก็ได้กลับคืนสู่หนทางของพระองค์ กลับกลายเป็นสาวกผู้เข้มแข็งและนำข่าวดีของพระเจ้าข้ามพรมแดนยูเดียและซามาเรียไปสู่โลกกว้าง เขาทั้งคู่ได้ล้มลง แต่เขาก็ได้ลุกขึ้น และก้าวเดินไปในหนทางใหม่ เปโตรเป็นบุคคลที่พระเจ้าทรงเลือกให้เป็นผู้นำและศูนย์กลางแห่งเอกภาพ เปาโลเป็นบุคคลที่พระเจ้าทรงเลือกให้เป็นผู้นำพระวรสารสู่ชนต่างชาติ เขาทั้งสองได้ตายอย่างมรณสักขีในกรุงโรม ภายใต้การเบียดเบียนของจักรพรรดิเนโร ในการเป็นประจักษ์พยานสุดท้ายแห่งชีวิต เขาทั้งสองประกาศก้องถึงความรักต่อพระเยซูที่เขาติดตาม มันเป็นความรักที่ไร้ขอบเขต ให้ทั้งหมดโดยไม่เก็บสิ่งใดเลย ประวัติศาสตร์แห่งชีวิตที่ผ่านมาของฉัน ไม่ว่าจะเป็นสีขาวหรือสีดำ คงไม่เป็นอุปสรรคต่อการหวนคืนกลับสู่พระองค์ และก้าวเดินไปบนเส้นทางแห่งความรักที่ไร้ขอบเขต